สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ช่อง Money Boxs กล่องเก็บเงิน ขอเสนอ สติติหวยออกเดือนกันยายน ย้อนหลัง สิบ ปี เพื่อเป็นแนวทางในการลุ้นโชคครับ เริ่มดูกันเลยครับ งวด หนึ่ง กันยายน สองห้าห้าหก รางวัลเลขหน้าสามตัว เลขที่ออก สอง แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ รางวัลเลขท้ายสามตัว เลขที่ออก แปด ศูนย์ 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 สี่ ห้า รางวัลเลขท้ายสองตัว เลขที่ออก ศูนย์ ห้า และรางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก ห้า สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม ต่อไปงวด สิบหก กันยายน สองห้าห้าหก รางวัลเลขหน้าสามตัว เลขที่ออก ศูนย์ ห้า หก สอง สาม ห้า รางวัลเลขท้ายสามตัว เลขที่ออก ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สี่ รางวัลเลขท้ายสองตัว เลขที่ออก หก สาม และรางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก ห้า หก สอง หก แปด สี่ ต่อไปงวดหนึ่งกันยายน สองห้าห้าเจ็ด รางวัลเลขหน้าสามตัว เลขที่ออก สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง รางวัลเลขท้ายสามตัว เลขที่ออก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์ รางวัลเลขท้ายสองตัว เลขที่ออก สอง สอง และรางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก แปด ห้า หก เจ็ด หก สาม ต่อไป งวด สิบหก กันยายน สองห้าห้าเจ็ด รางวัลเลขหน้าสามตัว เลขที่ออก หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ห้า เจ็ด รางวัลเลขท้ายสามตัว เลขที่ออก สาม สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ รางวัลเลขท้ายสองตัว เลขที่ออก สาม ห้า และรางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก เจ็ด เจ็ด สอง สอง หก เก้า ต่อไป งวดหนึ่งกันยายน สองห้าห้าแปด รางวัลเลขหน้าสามตัว สอง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม รางวัลเลขท้ายสามตัว เลขที่ออก ศูนย์ หก แปด แปด หนึ่ง เก้า รางวัลเลขท้ายสองตัว เลขที่ออก แปด เก้า และรางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ ต่อไป งวดสิบหกกันยายน สองห้าห้าแปด รางวัลเลขหน้าสามตัว เลขที่ออก สี่ สาม ห้า สอง ศูนย์ เก้า รางวัลเลขท้ายสามตัว เลขที่ออก เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด สี่ รางวัลเลขท้ายสองตัว เลขที่ออก ศูนย์ หก และรางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง สี่ แปด ต่อไป งวดหนึ่งกันยายน สองห้าห้าเก้า รางวัลเลขหน้าสามตัว เลขที่ออก สาม สาม สี่ สาม สาม ห้า รางวัลเลขท้ายสามตัว เลขที่ออก หก สาม ศูนย์ หก หก เก้า รางวัลเลขท้ายสองตัว เลขที่ออก หก สอง และรางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก หกสามแปด หกแปดสี่ ต่อไป งวดหนึ่งกันยายนสองห้าห้าเก้า รางวัลเลขหน้าสามตัวเลขที่ออก สี่เก้าสาม ห้าแปดสาม รางวัลเลขท้ายสามตัวเลขที่ออก ศูนย์สี่สาม หนึ่งหกศูนย์ รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออกสี่สอง และ รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก สองสี่ศูนย์ หกห้าศูนย์ ต่อไป งวดหนึ่งกันยายน สองห้าหกศูนย์ รางวัลเลขหน้าสามตัว เลขที่ออก สามสี่ห้า หกเจ็ดเก้า รางวัลเลขท้ายสามตัว เลขที่ออก หนึ่งเก้าห้า สองเจ็ดแปด รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออก หกห้า และรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก หนึ่งสี่สาม สองสองสี่ ต่อไป งวดสิบหกกันยายนสองห้าหกศูนย์ รางวัลเลขหน้าสามตัว เลขที่ออก หนึ่งเจ็ดสอง หกสี่เจ็ด รางวัลเลขท้ายสามตัว เลขที่ออก สามสี่ศูนย์ สามแปดแปด รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออก เจ็ด หนึ่ง และ รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งสี่สาม ต่อไป งวดหนึ่งกันยายนสองห้าหกหนึ่ง รางวัลเลขหน้าสามตัว เลขที่ออก สี่หกสี่ ห้าหนึ่งสอง รางวัลเลขท้ายสามตัวเลขที่ออก ศูนย์เก้าเจ็ด สองศูนย์สอง รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออก สองหก และรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก เจ็ดสามสี่ห้าหนึ่งศูนย์ ต่อไปงวดสิบหกกันยายนสองห้าหกหนึ่ง รางวัลเลขหน้าสามตัว เลขที่ออก สองสามสอง ห้าสามเก้า รางวัลเลขท้ายสามตัวเลขที่ออก หนึ่งห้าห้า สองเก้าเจ็ด รางวัลเลขท้ายสองตัว เลขที่ออก เจ็ดเก้า และรางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก หนึ่งสี่เก้าเจ็ดหกศูนย์ ต่อไป งวดหนึ่งกันยายนสองห้าหกสอง รางวัลเลขหน้าสามตัว เลขที่ออก สองหนึ่งศูนย์ แปดสี่เจ็ด รางวัลเลขท้ายสามตัว เลขที่ออก สองเจ็ดสี่ สี่สามเก้า รางวัลเลขท้ายสองตัว เลขที่ออก สองศูนย์ และ รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก เจ็ดเก้าแปดเจ็ดแปดเจ็ด ต่อไป งวดสิบหกกันยายน สองห้าหกสอง รางวัลเลขหน้าสามตัว เลขที่ออก เจ็ดสามสาม เก้าสี่เจ็ด รางวัลเลขท้ายสามตัว เลขที่ออก เก้าสองห้า สามเก้าสาม รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออก แปดห้า และ รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก สามสี่ศูนย์ สามแปดแปด ต่อไปงวดหนึ่งกันยายนสองห้าหกสาม รางวัลเลขหน้าสามตัว เลขที่ออก หกสามหก เจ็ดสองห้า รางวัลเลขท้ายสามตัว เลขที่ออก สามสี่สอง เก้าห้าเจ็ด รางวัลเลขท้ายสองตัว เลขที่ออก เก้าแปด และ รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด ต่อไป งวดสิบหกกันยายน สองห้าหกสาม รางวัลเลขหน้าสามตัว เลขที่ออก หนึ่งสองเจ็ด สองสองศูนย์ รางวัลเลขท้ายสามตัว เลขที่ออก หกสองสาม แปดห้าสาม รางวัลเลขท้ายสองตัว เลขที่ออก ห้าเจ็ด และรางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก สองสี่สี่ ศูนย์แปดสาม ต่อไป งวดหนึ่งกันยายนสองห้าหกสี่ รางวัลเลขหน้าสามตัวเลขที่ออก สองแปดเจ็ด สามศูนย์สอง รางวัลเลขท้ายสามตัว เลขที่ออก หนึ่งสองสาม สี่ห้าแปด รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออกเจ็ดเก้า และ รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก หนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้า ต่อไป งวดสิบหกกันยายนสองห้าหกสี่ รางวัลเลขหน้าสามตัวเลขที่ออก หกศูนย์เก้า แปดหนึ่งเจ็ด รางวัลเลขท้ายสามตัวเลขที่ออก ศูนย์เจ็ดเจ็ด สามเจ็ดเก้า รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออก เก้าศูนย์ และรางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก ศูนย์เจ็ดเก้า เก้าสามห้า ต่อไป งวดหนึ่งกันยายนสองห้าหกห้า รางวัลเลขหน้าสามตัว เลขที่ออก สองเก้าแปด เจ็ดสองห้า รางวัลเลขท้ายสามตัว เลขที่ออก สองหนึ่งศูนย์ หก ศูนย์สี่ รางวัลเลขท้ายสองตัว เลขที่ออก แปดสาม และ รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก เก้าสองเก้า สามสามสอง และสุดท้าย งวดสิบหกกันยายน สองห้าหกห้า รางวัลเลขหน้าสามตัว เลขที่ออก ห้าสี่ศูนย์ เก้าเจ็ดหนึ่ง รางวัลเลขท้ายสามตัว เลขที่ออก สี่สามสอง หกสามหนึ่ง รางวัลเลขท้ายสองตัว เลขที่ออก เจ็ดห้า และ รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก เก้าสี่สาม เจ็ดศูนย์สาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Money Boxs กองเก็บเงิน ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยด้วยนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ